โหลดปุ๊บใจอะหนาวไปหนาวเหงาผมใส่อันเตียวยีนกับเสื้ออันนี้โหลดเลยนั่นแหละ เติมพลังงาน โอ้เย็นมากเลย เย็นจังเลย
เหมือนเบียร์เนี่ย แต่ถ้าเขาปลูกข้าวเต็ม
เอาไปชวนอู้มาหนังขายกาแฟสดไง
<laughs>
ที่ละวันมาละ
หมดเตียวขึ้นอ่ะ
กุ้งเป็นตัวเกากิน
ที่ละวันกำลังมาหนังอยู่นี่ มาสักเช้านะโอ่งหน่อย
อ่าเขาถ่ายนะ
แรงกับปิ๊กอ่ะ
หมดเอวไปตัวหนึ่ง
มาละสองสามเที่ยวเอากะ
นะ
โอเค
มากุ้มกันน้ำมันละ
เดี๋ยวผมเอากะทิมาตัวผม
มากุ้มกันน้ำมัน
จะขายเบียร์กระป๋องอ่ะ
เฮ้ยเขาถ่ายเดี๋ยวสู้เป็นเริ่มนี้นะฮะ
เออ น่ะ
จองมุมไว้หน่อย
เนาะ
วะงามๆลายป่ะ
อ่าสะ
โอ้นี่ไม่มีใครเลย แต่น้องหมอกโอ้น้องหมอกมาทางนี้ละ
หมอกมีอยู่หมอกมีอยู่
มาละมาทางนี้มาทางนี้
ว้าวหมอกมาทางนู้น หมอกดำๆนี่หมอกฝนนี่เนี่ย
มันเห็นหนาวแล้วนะ
โอ้มีใครฮะ
หมอกหนาว
ตามนะกะ เม
เมฆ
ฆรอยต่ำ กำลังพุดลุกพุ่นมา เอื่อยเอื่อยเอื่อย เอื่อยเอื่อย
สายลงเอาแป๊บนึง
บัด
หั
โม โมเดียวเลย
นมาอยากจะมองถึงก็
หนึ่งสองสาม
แสดงว่า อันนี้เมฆฝนเนี่ยเนาะ อุ้มอุ้มเลยนะ ไม่เย็นนี่นะผมว่า มัน เป็นชนวนในตัวเนาะ
นั่นมันยังขึ้นอย่างอัน
อัน
ใหญ่เลยนะ ทำให้ได้ให้พอนะ จะแบบ ทำให้นะ วิดีโอมันก็ออกจากอันนี้หารถนะ หาตั้งได้สอง
เย็นเออเย็นเย็น
อ่ากูเลย ไปของกินไปมีไปเกาะจ้างที่สองที่ ไปต่อก็มีตังอ่ะ
ดูได้ก็ดี มันปีก่อนนะโอ้ มันแปลงห้างแปลงจองนะโอ้ฉนวน มันชื่อ
เวลาแปลง
มันชื่อสอง
มีเวลาเขาแปลงแล้ว ไปก่อนนะไปบอก ไม่เวลาเอา ไปเถอะแบบนี้นะ กินบนนี้ใครนายกับว่าง ไป5 โลไม่ค่อยดีเนี่ยแล้วป้ายมันก็มีแต่อ่ะ
เนี่ยไม่โอ้โห มันเสือหนึ่งตัว
เสือโอ้โห
ว้าว
อนุญาตมาแอลเด้อ ปักรักษาลูกหลาน
ในมุมถ่ายงามๆน่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปตัวหน่อยเนอะ
โอ้
เดี๋ยวไปอ่านประวัติ
หมื่นขนาดอะ
เตือนนะ
ตา อันนี้เขาบูรณะแล้วแต่ เหมือนแล้วนะเนี่ย อ่านดังๆเนี่ย คนมันต้องอ่านหลาย โอ้อากาศเลย ถ่ายรูปยิ้มล่าเริง
รู้นี่เขาจะได้ว่ามันหนาวหนาวอ่ะ
เชื่อมากับมาถ่ายรูปนี่นะกับ ไปถึงนะไปจะถึงนะ ถ่ายไปเถอะ ไม่ใช่เอา เดินนี่เด็ดเลยนี่
โมง
วิ่งนี่ถึงกำเดียวก็
เลยชั่วโมงนี่ วันเดียวเนี่ยเนาะ มันเอันนี้ คือ เตรียมไม่แบบมาแล้วก็
แต่มันโล่งเลย
ตอนแรกมันเป็นป้ายนะ
เป็น
ตอนแรกไหนๆมันจะแปลงมันยังตั้งไอ้อย่างมันแบบ
ไม้ก็ได้หัวไม้ หัวไม้
ความคิดแต่มีตังค์ด้วยเนี่ยโอเคเนี่ยเป็น30 ปี ปีเราไม่ได้กินน่ะ มีความหู ตื่นมา
นี่ไงเรามาถึงหัวหมูแล้ว โคตร10 โลเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
สมัย30ไปนะ
เนี่ย
แต่สมัยต่อ ตอนนี้30% 30ว่า40%อยู่ แต่ว่าเกินก็ใช่มัน5 โลอยู่แต่ ถึงก็
เนี่ยทั้ง
ที่ไหนไง
เป็นเหมือนอัน บางอย่างมันที่ วิ่งพูดถึงว่าวิ่งนี่นะ เอามาเป็นอาชีพ
ตายแล้ว
มันผุแล้วเริ่มผุแล้วหน้าห้อนี่ถ้าเหลือหน้าห้อนะ
คือว่า เนี่ยหัวใครหัวใครแล้วก็กินเดียวนะ
จะยืนซองจะช่วยเอาตังค์มา3,000ก็พอแล้ว
ความสมบูรณ์นะ
ไปมันต้องช่วย
สวยสวย
นี่เป็น หน้าฝน นะนั่งพูดน่ะ
ไหนนะ
ขาวๆลายเป็นยุมพุ่นน่ะ กันเถอะ มีของอยู่ห้าละอ่ะไปขนแล้วไปขายอ่ะ นั่งยังคือยากอยู่ เนี่ยบัดเดี๋ยวนั้นมันได้ปลูกมันได้ดูแลมันได้อย่างไรนะเอาคนไปขาย
แต่วันนี้วิวงามท้องฟ้าสวย
ไม่อยู่ลุ่มไม่เหรอเอง ว่าจะเอาผ่านดอยเห็นเหรอมันคือเห็นนี่
แตกมา มันละหาดเนาะ
เนี่ย เคยเห็นตอนนี้ประมาณปีที่เจนะเห็นในเขาไอ้ยัน ใส่ตะกร้า แล้วก็รถ แห้งไปเด้น่ะสองคันน่ะนั่งดอยอ่ะขึ้น รถอ่ะ เราเอารถมาใส่ตะกร้ารถขึ้นนั่งเนี่ย นี่ถนนห้องนั่นน่ะ จอดใส่ดอย นี่คือยาเนี่ยผมขึ้นได้ เพื่อลงไปขายแล้วมันได้กิโลต่อใดแล้วมันนั่นนี่ต่อใดมันต้องขายแบบ ขายทรงอ่ะ
ส่งนี่ถูกเนาะนะครับไปซื้อในการหัว40-50
ก็น่าจะ ขายทรงอ่ะ เอามานิดกัน
ถึงแล้วสุดยอดวันนี้เอ้ยมีธงวันนี้มีธง
ออกมาแล้ว ไปหน่อย
นี่บรรยากาศดีโอ้หมอกกำลังมานะ หมอกกำลังไหลมา ว่าอะไรก็ ลงไปตามอะไรกัน
มุมหลัง
มุมป่าสนนะเนาะ
ปลาสูง3 ต้น
ผมจะค่อยจะซื้อสักคู่แล้วก็ เอามาชั่งใจเยอะๆเอา อะไรดีนะ
ดีขนาดเลย
ก็สีก็ดีฮะ
ก็ดีขนาดเลย
เอาข้างนะได้ใช่ยัง
โอ้กากไงวะ
<laughs>
เนี่ยผมเนี่ยแน่นทึ่งอ่ะ
โอ้
ติวปีกพระโอนเห็นตาห้างอ่ะ
แล้วถ้าเขาบุญเต้ๆนี่นะ
ถ้าแต่มันกระตื้อมาได้เพราะมันกระติดหมดละ
เอาเกลือ เนี่ยเอาเกลือของนั้น ของแฟนน้องแคทเนี่ยกะ เกลือโอ๊กอ่ะ ที่ผมใส่ไปแกงตรงนะ <laughs> เอามุนด้วยนะ
มา ปืนก็ฮะ
น่าอันเอานั่นเลย ตัดดอย
อ๋อ
ตัดดอยลอยปุ่มน่ะ
ใส่เกลือกู้กับมุนขี้เปื้อเลยกันน่ะ
ซื้อเกือบบอลเนาะ
ต้องงั้น
เกือบหนามันเนาะ มันคือมันคักอะ
รักษาเพลหรอ
โอเค
คนอยู่ในห้องบ้านของหูอยู่กัน
ถ้าเป็นยุคเดียวนี่สบายนี่ ปูนซาปูนกอสำเร็จรูปหมดอ่ะ
สำเร็จรูป ยิ่งมันโดนความชื้นมันก็ถึงแข็งอ่ะ ละไว้วันหนึ่งมันก็แข็งขึ้นด้วยกัน เขาจะไปฝั่งโยกฝั่งใจมันเด็ก เน้นแท็กอ่ะ
ใส่แบบอันนั้นไงถ้ามาโกนแหมมันอย่างแหมพ่อยาก
ลงมาตัวเข้าคอนกัน
ไปของเขาหน้าแข็งครับ
ใส่สปริงเกอร์เดี๋ยวจะอัน เอาจะไปปิ้งกินแต่อันนี้ส่วนโอ กเอกไปอัน ไปช่วยผมหดน้ำกับเปล่า มันมาแล้วก็คือ มันเข้ามาอยู่เป็นปริมลูกปอกเป็นซีปอกน่ะแล้วมันบ่ได้ออกไปไหนอะ
มาถึง ตรงไหน
ตรงสระนั่นแหละ
พระหลวงน่ะ
ครับ สระหลวงครับ
ที่แบบทำสวนปะเป้าไปแต่เป็นว่านั่นนะ
แล้วมันอันนี้สวย
ยาก
มันใหญ่ๆเป้ากะทิเนี่ยเป้าที่เจ้าบ้านเจ้าจองเอามา
อืม นี่มันกินเนื้อเนาะ
กินเนื้อแข่งออมแข่งอย่างที่เพิ่นเอามา คั่นมาอย่างเอาน่ะจ้ะ
เอาไปกะทิเนาะ
แปลงกะทิเป้าอัน
เนื้อแข็งๆ
เป้าห้าวปล่อยแกเองแล้วน่ะ
เป้าหัวคนที่มัน ใหญ่ๆนั่นแหละที่เป็นห้องเป้าหัวสีนะ
เออ
ต้นอันน่ะ
คือปล่อยแกไปเลยเนาะ
ปล่อยแกไปเลยจะเอามากินสดก็ได้ อ๋อมันเจ้าใช้ทำชุดแข้ง
อ่ะ
เขาที่เขามาเปลงแล้วคนเดียวเหนือคนเดียว ได้เดือนฟันนั่น จะกลายเป็นเงินซับ ต้นใหญ่ได้อย่ากล้องเนี่ยข้าวจ้าง
เดี๋ยวมาไม่ได้ตายเนาะ มันไปมันก้น
เขาไปอย่าง เดี๋ยวต้องห้าโมงขึ้นมาหน่อยเนี่ย
เดินไปเดินเพราะว่ามันได้90ปลายแล้วนี่มันจะมาถึง99เนาะ
ครับ โอ้โหสกีลงไป
เลี่ยงมาเลี่ยง
ไร่สตรอเบอรี่
เอาไปโจรเนี่ยไปให้คนใส่อะไรแต่ก็ติดไฟแนนซ์ไปเก้าให้น้อยแบบ
โอ้
ใส่ชุดอยู่ในมือไอ้สโลนะมันนั่นเนี่ยเลยนั่นเล็กเนี่ย
โอ้ถึงบ้านเนี่ยสิ โอ้ นี่เนาะป้ายมาข้างบ้าน
เท่เลยนี่
กรุงเทพเลยอ่ะ
นี่เตือนชุดชมวิวละ
<laughs> เออมันเลยไปแหม
ไก่เลยน่ะ
มันเลยไปแหม
โอ้ ที่เขาเคยไปทันแล้วนะเขาจี้หัวคนไปทางนี้นี่ ไปหัวหมู
ไปไหน
ไอ้โมรุ่นเก่าอ่ะ
อ่ะ
รุ่นเก่าเพื่อไทยเออไทยรักไทยอ่ะ
รุ่นแรกๆเนาะรุ่นแรกๆเนาะแต่ก่อนเนาะ
รุ่นเล็กๆแล้วเข้ามาแล้วหมอมันหายไปแล้วก็
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอาเวียนเอาเนี่ย
สวัสดีครับ วิวก็สวยเหมือนเดิมเลย
หมดเวลา
ก่อนออกมากูเปลืองตายก็ลูกกี้ทีนี้
ดูดี
โอ้ยใส่หมดปอดเลยเด้อ
โอ้เขาไปมาเป็นปีเนาะ
ก็ฝันปกตินี่ไม่ธรรมดาเฮ้ย
อืม
ธรรมดากัน
ฝันปกตินี่ไม่ธรรมดาเลย
ต้องหวานหน่อยเนาะ หวานหน่อย
หวานน้อย
หวานหน่อย โอ้
เอามาลงในมาเล็กหน่อยเห็นไหม ริบลิ่วที่ดิน ที่ผมว่ายัง
มาไกลๆ กลายเป็นทางสาธารณะไปเหียเนาะ
กลายเป็นปุ่งเข้ามานี่ก็ได้แล้ว
ได้
เอาเหล้าไว้นี่ก่อนรั่วเนอะ30 บาทนี่คือ เอาให้แน่ๆดูสูงหน้ากับสูงหลังอ่ะก้าลูกนะ
เนกันใหญ่ไปเนกันกลาง
เดี๋ยว
นี่ก็
เนกันกลาง
มาซื้อ ดงเนอะ
ราคาเต่าขวดนั่นเนอะ โอเคอยู่นอกนี่ โอเคเจิ้งอย่างมันน่ะอยู่นอกมันน่ะจะไปลงไปรุดนี่ไปชื่อ ราคา50 บาท ชื่อค่าความทุกข์
แม่นแต่เลยนะทามมิ่งนะ AIA เหรอ อ๋ออยู่ที่เอง
กิโลนี่ไง
สองสาว
ลงทางไหน
ทางลัดก็ได้แล้วเนี่ยไอ้
ไปมา ออดออดมานะ
อ๋อห้ามจำหน่าย ห้ามจำหน่ายประมาณห้าม ตอนนั้นอ่ะ นี่ทำไม
หลายระยะพี่
ได้ครับ
มันมี10 โล20 โล50 โลอย่างนั้นหลายหลายหลายอากาศสุดยอดเลย โอ้ห้างค่าก็มี
บริการอาหารและเครื่องดื่ม
นี่เนาะขึ้นนี่คืออย่าง โคก
มันก็มีเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรอย่างนั้นเยอะแยะได้ที่เราเข้ามาเครื่องดื่มตัว
<laughs> คนดื่มไหมเนาะคนดื่ม <coughs> มีอะไรโอเคนะ
แบกมาสัก2 ชั่วโมง
ลานกลางเต็นท์
เอาทานนี่เป็นกา
อ๋อนี่ตรงนี้ เรามาเสี่ยงแล้วเนี่ย หกมาหาเสี่ยงนะ
6 ชั่วโมง
สุเทพ
8 ชั่วโมง
นี่ไทยมูเต็กใต้เนาะเจ็บตกเนาะ
เออแม่นะครับ
โอ้เยี่ยมครับสุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดใกล้จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
ถึงโลละถึงโลละ
สุดยอด
นี่กับแม่น เฮ้ย
แล้ว 19 กิโลพาย
ห้องน้ำ ห้องน้ำดีก็ได้
19 กิโลกว่า
โอ้เกือบซาวอยู่เลย
นะครับ
เกือบซาวกิโล